ตัวนี้ยาก
ก็กราบสวัสดีที่
รอเรือไง
รออา
ครับผมตอนนี้อยู่กับรายการ win channel ครับผม
รอ
ออา
วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำให้เพชรมัน
รออูเรือ รอ
รอใส่สระอาแล้วอะไร
ระยิบระยับนอกหมด
รออาลา
แล้วนอกคำคำสั่งด้วยครับผมนี่ครับผม
ชอ
ชออาชา
เห็นไหมครับผมมันระยิบเป็นไงไปดูกันเลยครับผม let's go
ชา ชา
With you in the middle.
โหต้องมองอย่างกับ
โอเคครับผมมันก็
อำมหิตเลยอะ
มาดูวิธีการทำเลยครับผม
อืม
แม่มาอำมหิตหมายความว่าอะไร
ให้ขุดไปสี่บล็อกครับผม
อันนี้เดี๋ยวค่อยอ่าน
ให้เรามาอำมหิตหมายความว่า
ไม่รู้
น่ากลัว
อ่า มาเขียนได้จำ
หมายความว่าน่า
ขุดลงไป
ได้
กลัวแม่
สี่บล็อกครับผม
มองน่ากลัว
ก็ของผมมาสี่บล็อกพอดีครับผมถ้าเกิด
ถ้าเป็นเต่าจะคือตอเต่าใส่สระอาเท่ากับ
โลกนี้ถ้าเกิดขุดสี่บล็อกครับผมมันก็จะจมเลยครับผม
ตออา
ผมก็เลยจะขุดสี่บล็อกครับผม
และนี่ล่ะ
ขุดสี่บล็อกอย่างนี้นะครับผม
พ่อคืออะไรขออาค่ะ
เออขอไข่
ถ้าเกิดเป็นโลกปกติไม่ใช่พื้นเรียบอย่างนี้ผมเห็นไหมมันไม่มีอะไรนะผม
เออ
ก็
แล้วเนี่ย
จะขุดได้เยอะกว่าสี่บล็อกครับ
รู้ไหม
ปิดให้ดี
ผมก็ขุดไปสี่บล็อกเลยครับผมแล้วมันก็จะไม่หล่นครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโลกอย่างนี้ครับ
ตอตา
เก่งนะเนี่ย
ผมมันก็จะหล่น
กอ
มันก็จะหล่นครับผม
อา กอไก่ก็เป็นกออากา
เก่งค่ะใช่ถูกต้อง ต้อง แล้วเนี่ย
มออามา
เอ อ
มอมา
อืมอืมอื
มอมา
มอืมอืม
เออเก่งแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ะ
เดี๋ยวผม
ปวดหู เนี่ย
เมื่อกี้ผมทำหล่นตรงนี้ครับผม
อืมอืมหออีหีบ
แล้วก็ให้วาง redstone ไว้ครับผม
หอหีบก็พอไม่ใช่หออีหีบ หอ
หมอ
แล้วก็
หีบ
อียิปต์เลย
ผมวาง obsidian ไว้ครับผมที่เราประทมประทำเป็นประตูนรกเลยครับผม
เอออาเขียนหออีหีบอะ หอหีบ หอหีบก็พอไม่ได้หออีหีบ
วางไปให้หมดเลยครับผมวางขุดกี่
หออาหาเนี่ย
ขุดกี่ให้มันกว้างเท่าไหร่ก็ได้ครับผมแต่ผมจะกว้างประมาณเท่านี้ครับ
ดออูดู
ไหนสระอูลูก
ผม
นี่สระอะไร
วางให้หมดเลยครับผมวางให้
สระอา
เอาใส่ไง
ปิดไปเลยครับผม
สระอาตัวแรกตัวอะไร
โอเคครับอืม
นี่อะไร
อืม
ตัวแรกว่า
อืมอืม
แต่ขี้เกียจดิ
ตัวแรก
อืม
ตัวอะไร
วางไปอย่างนี้เลยครับผม
ดออูดู
นี่สระอะไร
ดอ
แล้วก็ใช้นี่ครับผมมาวางไว้อย่าง
เหมือนกันไหม
ดอ
นี้ครับผมวางให้ทุกช่องเลยครับผมอย่าไปโดน
ดอเด็ก
เออ
อย่าไปโดนมันเด็ดขาดครับผมอย่างไรจะระเบิดอย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้
ดอเด็กดอเด็กหัวเข้าหรือหัวออก
หัวออก
ดูตอนท้ายคลิปนะครับผม
หัวเข้าคอควาย
โอ้ยแม่
ดออะไร
วันนี้เราก็จะเป็นตัวละครแบบมือไฟครับผม
ดอเด็ก
ดออะไร
ดออา ดา
เป็นตัวละครแบบมือไฟ
เออมาดอดูทำไมล่ะ
ระวังระวังหน่อยครับผมห้ามไปโดนเจ้าพวกกลมๆอย่าง
เนี่ย
ยออายา
นี้เด็ดขาดครับผมอย่างนั้นคุณตายครับผมเพราะอะไร
เออยอยอ
อันนี้คำว่ายัดไหม
มันระเบิดแรงทำลายล้างสูง
กอ กออากอง
นี่มันอ่างอ่างเลี้ยงปลา เป็นอะไร
ปออาปา
ไม่ใช่อ่างเลี้ยงปลาเนี่ยมันเป็นอ่างอยู่เนี่ยไหมเนี่ย
ก็ได้อย่างนี้แล้วผมแล้วก็เอาเพชรเนี่ยผม
ไม่ใช่มันอ่างอ่ะอ่างต้องเป็นอะไร
อย่างนี้ผม
ตัวอะไร ออ่างอ่ะเขียนอย่างเงี้ย
อ อ ออ่าง
เออน้องพ่ออ่ะใครอ่ะ ออา
โอ้ย
ออาออเขียนชื่ออนี่นั่นชื่อแม่น่ะ
อะไร
เนี่ยชื่อแม่
ชื่ออะไร
ออ่างรอเรืออ
อะอะอะ no
อ
เอ้ย
อา
ออาอา
เออนั่นแหละอานี่คือน้องพ่อเนี่ย
อืม
สอ สอสอสอ
เออสาสา
สอเสือ
แล้วจะเกิดใครไปตอนเช้าครับผมมันก็จะระยิบเองครับผมถ้าเกิดไปตอนอื่นก็จะทำไม่ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผมว่าจะ
แต่เมื่อกี้เกือบเขียนตัวเนี้ย
ตัวไหน
ทำยังไงครับผม
กี้เกือบเขียนตัวเนี้ย
เออ
มันชื่อวัวแล้ว
เห็นไหมครับผมมันก็จะไปอย่างนี้นะครับ
แม่ใช่ไหม
อืมสอ
ผม พอทำเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ
อืม
ถ้าเกิดเราทุบออกดูดิครับ
สอสอ
มันก็จะเป็นสีขาวครับผมจะเกิด
วอ วออาวา
อืมอืม
เราเอาอย่างนี้ครับผมมันก็จะเป็นสีดำรู้ไหมทำยังไงครับผมก็ให้ปา
วออาวา
วาวา
ยาในวิชั่นครับผม
เก่งลูก
นี่ครับ
เสร็จยัง
นี่ครับผม
ไม่อ่ะ
ดูครับผมมีขาวๆ
เสร็จยังอ่ะ
แล้วครับผม
เดี๋ยวยัง
อืม
หูน้องบัวเนี่ยเล่นมากกว่าดูหนูโดน
ไม่ใช่ว่าจะ
มันก็จะระยิบ
แม่ไม่ได้
วาด
ระยับแล้ว
แม่ไม่ได้เอา
รูป
นะครับผม
ให้หนูหนูตายหรอกหนูอ่ะ
โอเคครับผม
ว่าจะวาดรูป
มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม
ไม่เอาเยอะเดี๋ยวหนูต้องอาบน้ำแปรงฟัน
โอ้ยจะวาดรูป
ก็ทำง่ายๆเลยครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวผมในร่างแบบไฟนะครับผมไปกันเลย นี่ครับผม นี่คือร่างไฟของผมนะ
เดี๋ยวแม่แป๊บ
ค่ะ
ครับผม
นึง
เท่มากครับผม
แม่รหัสอากาศ เนี่ย
หมัดไฟ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับผม นี่ครับผมก็จะมีรูปภาพ creeper นะครับผม
สวัสดีอะไรอ่ะ
มีตอนเช้า
เบี้ยวหน่อยนะครับ
ตออนอตอนตอเต่า
ตอเต่าหัวออก
หัวออออะไร
ออ่าง
เออตอ
กินขนมปังแป๊บ
กระเป๋า
นอ ตออนอ
ตออนอ
นออะไร
ดอเด็ก
นออะไร
นอหนู
กินขนมปังไม่ได้
เออตอน
นอหนู อุ้ยแม่ที่ให้เขาเป็นหนึ่งขอลบแล้วเขียนตัวที่
โอเคก็ผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม
โหที่ไอเป็น น่าจะ
หนูต้องเขียนก่อนหนูก็ทำเครื่องหมายคำพูด เขียนก่อน
โอเคผมก็ใครจะดูอย่าลืมกดไลค์
แค่นี้ก็พอแล้ว
ก่อนจะดูแล้วก็ ก็จบไปแล้วนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ผมซีเอ้ยเกน